เอาคู่ต่อไปมารอเลยครับ เสือเมฆ กับเพชรบ้านดง เสือเมฆกับเพชรบ้านดง ทีมแห่งนินจาทองสินจัง สินจังเสียบ โอ้ดูด้วยตาเปล่านี่สินจังดูจะหนากว่าครับ แข้งซ้าย นินจาทอง สินจัง สินจังขวายาวๆนินจาทอง สินจังซ้าย เอาคู่ต่อไปเสือเมฆกับเพชรบ้านดง โอ้โหขอขอแปดเก้าศูนย์ห้า ยังไม่มายังไม่ไปขยับรถเลยครับ ตีตีเชิงสินเอาครับสินจัง เดินเข้ามาขวายาวๆสินจังนินจาทอง จึงแทง ขยับซ้ายจิ้มจิ้ม สินจัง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 นินจาทองทีบ หมัดสินจังสินจังนินจาทอง ตี เดิน หมดยก ประกาศอีกครั้งครับ มาว่ากันต่ออันสอง ไป สินจังนินจาทองทีมสินจังเดิน ค่ายใหญ่ครับของครัวทะเลแก้ว ของคุณสาวิตรีศรีแสงตะวันสองจะเป็นเทรนเนอร์ ของพระคุณสิริ บุญยืนขึ้น เจิบเชิง สับตีตีเอาเอา เอาให้ดีนะสินจัง เดิน แทงต่อยมัน ขวาเปรี้ยงขวาคืนแทงซ้ายสินจังสินจัง นินจาทองไม่หนี เล็กพริกขี้หนูครับ พริกแนวสวนครับ นินจาทองเสียบสินจังนินจาทองสินจังนินจาทองสินจังนินจาทอง หมดเอาเคลียร์ไว้หน่อยดิ มา เอาหวานมา เอากำนัน เอาหวานไป เดินตี ขยับเข้ามาขวานินจาทอง เทเอาขวาแพ้นะชินจังชินจังนินจาทองชินจัง เดิน เดิน เดินเอาตี แทง เดิน ยืนเท มาดูครับได้เปรียบโครงสร้างรูปร่างครับชินจังชินจังนินจาทองสับนินจาทอง โอ้โหไม่ไหวครับ นินจาทองครับเจอสับเข้าไปครับ จบแล้วครับ เรียบร้อย อ้าวชินจังไปชูมือชินจัง อ้าวนาฬิกาใครหลุดจากข้อมือหล่น โอ้โหในตานใหญ่ไม่ไหวครับนินจาทองเจอ